คือเสริมดวงอะไรดีให้แบบว่าความรักอะราบรื่นสมหวังนะ เพราะรู้สึกว่าทำไมความรักมันดูผิดหวังบ่อยจังเลย มันแบบ มันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยมาเช็คดวงกัน ดูดวงส่วนตัวนี้แรกใต้โปรไฟล์นะทุกคน โอเค มา ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ควรเสริมดวงอะไรยังไง โอ้โห 10ถ้วย เอาจริงๆแล้วคุณอะเป็นดวงที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้อาภัพเรื่องความรักนะ คือสุดท้ายแล้วคุณจะแบบว่าสมหวังในความรัก มีความรักแบบ สมบูรณ์อะ สมบูรณ์แบบที่คุณต้องการว่าแบบคุณอยากได้แบบเนี้ย จริงๆคุณเป็นคนที่มีคู่รออยู่แล้วในอนาคตนะ โอ้ บางคนเนี่ยมีของขลังเยอะมากเลย โอ้ ไม่กล้าเปิดเลย มีของขลังเยอะมาก บูชานู่นนี่นั่นไปทำนู่นนี่นั่นไป โอ้ เยอะเลยเพื่อที่จะเรียกความรัก เรียกให้เขารักหลงไหลคุณอะไรอย่างเงี้ย บางทีจะไปทำอะไรเนี่ย ก็ ดูดีๆนิดนึง ไอ้แบบสายขาวสายขาวอะไรเงี้ย ขาวจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้สึกว่าถ้าคนมันจะคู่กัน มันจะรักกันจริงๆอะ จริงๆอะ แบบมันอยู่ที่นิสัยเราด้วยนะ นิสัยกับนิสัยเรานิสัยเขาจะเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ย บางคนเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเป็น LGBTQ ใช่ปะ คือคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะเจอความรักที่สมหวังไหมอะไรเงี้ย คุณเจอนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม จะเป็นหญิงรักหญิง ชายรักชาย ชายรักหญิงหรืออะไรก็ตาม คุณเจอความรักที่สมหวังได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่โรแมนติก คือถ้าคุณคาดหวังความรักที่โรแมนติกหวานแหววเนี่ย ตัดออกไปได้เลย เพราะว่า ความรักของคุณที่เป็นความรักแบบจริงๆของคุณที่จะอยู่กันไปนานๆน่ะ เขาจะไม่มีความแบบมาโรแมนติก คือจะไม่ love bombing กับคุณน่ะ คือจะเป็นคนซึนๆ จะเป็นคนที่แบบว่าออกแนวแบบ introvert ด้วย แล้วก็เป็นคนที่ตรงๆอ่ะมีความเป็นผู้ใหญ่ เห็นไหม เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มากๆ สูงมากๆ แต่ตอนนี้ตัวคุณมันเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าบางคนก็อาจจะมีกรรมเรื่องความรักอยู่เนาะ อะไรเงี้ย อาจจะมาจากอดีตชาติหรือในชาติปัจจุบันที่หนึ่งอาจจะไปสัญญารักกันเนาะ ตอนประถมตอนเด็กมัธยม เราจะรักเธอไปจนแบบ แก่ตุยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคำสัญญาแหละ ซึ่งเธอก็ต้องไปแก้ไปถอนคำสาบาน ก็ ถ้าจริงๆถ้ามาดูดวงส่วนตัวก็จะมีวิธีบอก แต่ไม่ยากหรอก ไม่ต้องเสียตังอะไร แค่แนะนำวัดที่ไป ไม่ยาก ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ อะไรนะ ฉันนึกไม่ออก คือมันติดอยู่ในหัวนึกไม่ออก ใครนึกออกคอมเมนต์บอกที เนี่ย ก็อาจจะไปถือศีล ถือศีล8 ถือศีล5เยอะๆ โดยเฉพาะศีลข้อ3 ห้ามผิดลูกผิดเมีย ห้ามไปยุ่งกับคนที่เขามีแฟนแล้วอะไรเงี้ย มีลูกแม่หมอเจอลูกดวงหลายคน อยากสมหวังในความรัก แต่ว่า ตอนนี้เป็นมือที่3ของเขาอยู่ แม่หมอไม่รู้ว่าการเป็นมือที่3อะ การที่เราแบบไปเป็นมือที่3เขาอะมันจะสมหวังในความรักยังไง สุดท้ายบั้นปลายเราจะอยู่แบบบ้านที่2อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตจนแก่เลยเหรอ ไม่รู้ไปตัดสินใจเอา ก็ตามนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ